ครับผม สวัสดีครับ โอ้ ท้องฟ้าคืองามแท้วะ ท้องฟ้าคืองามแท้วะ อันนี้ห่าน ฮัง ฮัง
เอาหยังมาใส่ หาฮังมาใส่มันนะ
ฮะ
ใส่นี่ให้มันเถอะ ไปหน่อย ไปหน่อย ก็ตัวฮังอัน ซึ่งอันคันว่าเป็ดใหญ่พอดีอยู่หั่น สองฮังนี่ มีฮังสองฮังนี่พอเฮ็ดไว้เลย เพราะเป็นฮังไม้ไผ่เนาะ
เออ เดี๋ยวหาฮังไม้ไผ่มาใส่ให้มันก็ได้
เออ ฮังไม้ไผ่ใส่มัน ยังบ่เคลียร์ แต่ไก่มันจะฮังไม้ไผ่น่ะ
ไก่ตีพุ่นน่ะ
เขาเฮ็ดฮังท่าน ไก่มันเคลียร์หั่นน่ะ
เออ
ถิ่มบ่ได้ มันบ่มีไก่ มันต้องฮังไม้ไผ่เพราะมันตอดกินได้นี่
เออ ไปหาไม้ไผ่บ้านท่านน่ะมาเฮ็ดฮังให้มัน
ไม้ไผ่บ้าน
หาเครื่องมาใส่
ไม้ไผ่บ้านมันจะไม้ไผ่บ้านไม่ได้ตุ่มเท่าไหร่
ลักได้ปะ
ฮะ
ลักเอาได้ปะ
นายแล้วก็อักไปอยู่แล้วก็คนลัก
ครับผม ไก่น้อยนะครับผม
เรียกสี่ห้าฮัง ใส่ฮัง ใส่ฮังนี่มันเล็กแน่นอน บ่ต้องใส่ฮังอะไร ถ้าใส่ฮังเดียวกัน มันตอดกัน ไม่บ่อยกินนำกัน คันไก่หลายแม่ เป็นแม่ แม่
อันนี้ฮัง อันนี้ฮัง ฮัง
ฮะ
อันนี้ห่าน ฮัง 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 ฮัง
สมมุติว่าไก่เฮาตัดมาแต่มันตะเพชรตะเพียห่านสองตัวนี่
อันนั้นเป็ดนะครับผม เป็ดอยู่ในน้ำแล้ว เป็ดอยู่ในน้ำแล้วก็ไก่พร้อมอะนะ ใส่ฮัง ใส่ฮังไว้ให้ไก่พร้อม ห่าน เออ
ไม่ใช่เสือผู้เลี้ยงไก่
ฮะ 200 ครับ พุ้นน่ะเป็ด
ไปเบิดเลยสิ ฮะ มาเบิดเลยสิ มองได้
นั่นน่ะสองตัว
จังหวะละ
สองตัวนั่นเอามาก่อน ลงน้ำอีกแปดตัวอยู่ในคอกนี่ ขังไว้ก่อน
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่
ได้แต่เป็ด เป็ดน้อย เป็ดหนุ่ม เป็ดสาว
เออ
อยากได้เป็ดน้อยได้ป่ะนี่
ไปเป็ดน้อย
อยากได้เป็ดน้อยซั่นดอก
มีบ่หั่นนี่
ท่านน่ะหาได้อยู่
อันซุ่มนี่ได้มาจากไส
ไอ้ยายถินนี่แหละ
เตี้ย
เหมาเรามาเลย มีจักตัว แปดตัวว่าซั่น เอามาเบิด
โอ้ ดี ดีจังอยู่ใกล้
ซุ่มน้อยๆ มันบ่ขาย ถ้าบ่ใช่เสียเขาไปถามมันบ่ขายเลย
เออ
กินไปหน่อย
คนเฮาอยู่โดนไปก็เปลี่ยนใจใหม่เลย พ่อใหญ่ทน
เนี่ยบ่ได้มาก็สิแม่เจ้าอยู่ผู้เดียว
โอ้ย ลาเขาหมดเปียง
อันนี้แปดตัวเอามาเบิดเลย
เท่าใด แปดตัว สี่
18 โล
เออ จังหวัดแล้ว
1,800 แล้วครับ
แหม มึงสั่งขึ้นตาชั่งเลย
ขึ้นตาชั่งเลย
แม่ แม่ แม่
คือเป็ดใส่เสียกันมันบ่อยากขาย เพราะว่ามันเสียดายเป็ด
มันเสียดาย มันบ่ได้ราคา
เออ แม่น
โตสิโตละโลกว่า มันก็สิเลี้ยงให้มันใหญ่โตละ 3 โล
เออ แม่น
เอากำไรสองเท่า
แม่น โอ้เอาไปว่าของข่อยสิขายตัวจะได้เงินบ่
เออ
สองตัวมาใส่
สองตัวมาได้อันยายเสาขายให้ซ้ำนี่ไปคุ้มออกเป็ดหน่อยแล้วไอ้เป็ดหน่อยแล้วใส่กำลังใส่เสียกักกำลังงามๆมัน
หลายเลย
สามสี่ตัวว่าคุ้มเอาให้คอยซะ <laughs> เราว่าให้แต่ว่ามันมีไข่อยู่ตัวหนึงอยู่หั่นเออท้องในท้องมีไข่อยู่
มีเป็ดผูมาเชิงบน
เป็ดผู้สองสามตัวอยู่หั่น
เอาว่ามันมีพ่อมาเชิงบ่
ฮะ
มันเชิงได้ไปสิได้
มีตัวหนึง
เชิงได้ยินบ่
เออตัวหนึงตัวใหญ่แล้ว
โอ้นั่นตัวขาว
เออ ตัวขาวใหญ่หั่นล่ะ
น้ำสดใสบ่ได้ติ
บ่ได้ไปท่านได้ไปหาเพิ่นแล้วไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้ไปทะไปหน้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่ามื้อแลงว่าซั่นว่ามื้อแลงเพิ่นก็บ่ท่า
โอ้ยบ่ได้หมด เวลาไหม
เออ
ยามใด
มันเซิงแล้วเด้
เออเรื่องเลยละโอ้ยตำนี่กำลังแง่ง
วายอีก2 เดือน สงกรานต์
ลงหน้าพอดี
สงกรานต์
เออเรื่องหัวอาหารมันกินไปเรื่อย
อืม
เออพี่หยวกกล้วยมาปั้นให้มัน
สงกรานต์นี่ขายเอาเงิน1,800ขึ้นตัว
แม่น
แต่สิได้เป็ดน้อยมานำซั่นเด้
เออเอาขายอยู่นี่ไปได้
อีกประมาณ2-3 เดือนเมื่อบ่ตัวนั้นน่ะตัวนั้นผมก็ยังคิดว่ามันสิไข่อยู่หั่นน่ะ
ใครคันมันสิใครให้เป็ดหูเสื่องไปเรื่อยๆอยู่ค่อยสิได้
เออ
ได้โตเรียกคันเอาไว้เพราะนึงบ่ได้
เออ
เอาเป็ดมาแล้วนี่ขายเดี๋ยวมันเสื่องกันไปเรื่อยตัวที่
อืม
คือได้เพราะฉะนั้นเขาเดี๋ยวหาทำเป็ดผูที่เป็ดแม่เป็ดผูเสื่องนั่นก็ขังไว้มันนั่นกัน
มื้ออื่นพุ่นล่ะเขาสิเอาลง
แม่นขังไว้จะขึ้นกัน
แต่อันนั้นมาผมปล่อยแล่นลงน้ำได้พุ่นน่ะ
โอ้ยเป็ดเขาบ่เคยได้น้ำบ่บ่มีน้ำแม่นบ่
เป็ดไอ้ยายเสาอะอยู่น้ำ
มีน้ำ
อยู่สา แต่
ก็มีเป็ด
ซุมนี่บ่ได้ให้ลงน้ำอันซุมนี่เป็ดโคก
ถ้าพัดเกิดมาบ่พอน้ำไม่เที่ยว
เออบ่พอน้ำสาอย่ามันลอยน้ำบ่เป็นอย่ามันจมน้ำ
มันสิตายโอ้ยเป็ดข่อยลอยน้ำมันเป็นตาย
เออ
เฮ้ยย่างก็ตายมันเป็นน้อยบ่อยไหมแต่ทีนึงนี่ปล่อยลงไปร้อยบ่ขึ้นพุ่นแล้ว
มันสิจมน้ำเนี่ยมันลอยน้ำบ่เป็นมันเป็ดโคก <laughs> แต่อันนั้นเป็ดน้ำอยู่นั่นน่ะสองตัวนั่นเป็ดน้ำ
ร่างเปียกขึ้นมาใส่ขนใส่ขนลงอีกขึ้นมามันแห้งมันลงอีกเป็นไง
อืม
มันว่าปลาหยามันฟังเนี่ยถามว่ามึงว่าถึงว่าใส่ขนใส่ขนกับตัวน้ำ
เขาไผวันอยู่ต่อกันบ่มีติไผวันลงไปช่วยไปไกลกับยายเสา
เพิ่นบ่ขายเพิ่นมีอยู่10ตัวเสือกัก
รุ่นนี้บ่
บ่ใส่เสือกักกำลังงามๆตำกำปั้นนี่แหละ
โอ้ลังกำลังแง่งเขายัง
กำลังแง่ง
มีอยู่บ่ขายบ่
มีอยู่เพิ่นบ่ขาย ตั้งไม้ไผ่มาใส่กะดีนะ กะไว้ส่ำนี่แหละ เบิดทุนแล้ว
ตัวละคิด
หา อยู่พุ่นสี่ อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่เด้
อยู่หั่น
อยู่หั่นสี่
สี่หรือสาม
สี่ ห่วย
สี่ ห้า ห้าตัวบ่
โอ้ พ่อใหญ่
ห้าตัวนี้ คนเด้หาห้างไม้ไผ่เยอะอันนี้ไข่ไก่
ว้าย มันเป็น 10
ของเจ้ามีบ่
มี
ไม้ไผ่
มีแล้ว กูสิหาอยู่เลยฮะ
อาจารย์ตัดลำหนึ่งเดี๋ยวขอ
อันเอานี่ล่ะ
ขอเพิ่นนี่ละ
ของตีนน่ะมีอยู่ อันนี้มันค่อยบ่เชียร์ไก่ อันนี้ก็เชียร์
เอาแล้วบอกไงจะหา 10 บาทได้เอาตัวไหน
นั่นมันแล้วตัวนี้อย่าง
อยากให้มีตัวมันน่ะ พอดี โอ้ กูบอกแล้วกูใส่รถใช่ไหม ถ้ากูไปขออย่างกูเลยเสียเงินไปยัง ก็เสียเงินกูมาสารซุมยังกูสารซุมนี่ เอาข่อยลังหนึ่งเด้อ เขาว่า
โอ้
เขาเจ้าบอกว่าไอ้กินหัวอาหารกับหญ้า เอาหญ้า อย่าให้มันขาดเด้อหญ้าซั่นนะ
<laughs>
หญ้าน้ำหมู่นี่แหละ
กินไปได้อยู่บ่
อย่างน้อยฝนถือฝนโป่งกินดี
น้ำหมู่นี่สิโป่งบ่โดนนี่ สิบ่โป่งใส่คอกไก่ทะเลบ่โป่ง คันบ่โป่งอะ
อันน้อยบ่มี อันพุ่นละ
นี่มันพวกหญ้าห้ามาแหบบ่ได้
เออ
น้อยๆ มันไม่เห็นกันจับต่อ
มันแหบหญ้าน้อยเนาะ
โอ้ย สุดยอดอีหลีจังนะ
หมาได้เด้ห่าน
มันหายอยู่ติ มันบ่เป็นตาย้าน มันบ่เป็นตาย้านซ้ำหมาแหละ ห่านก็เลยนะ
มันก็เห่าเนาะ มันฮ้องก็เห็น
โอ้ มันฮ้อง เออ
วีว่าวีว่าไปแล้ว
อ๋อ มันฮ้องให้คนฮู้ติ
เออ คนเขามา
แม่น ก็คือจังหวะนี่แหละ ถ้านี้มึงก็มึงขึ้นบ่ล่ะ เฮาเอาห่านมาให้มันฮ้อง อันนี้อิหยังอันนี้นะ ว้าย บัดนี้มานั่งเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่ให้ลูกเด้อบัดนี้เด้อ
เอาลูกกระเป๋าเอาตัว
มีธุระงาน
หาไปไสมาไสก็มานั่งเฝ้าตัวบัดนี้ ย่างมา มานอนอยู่นี่
ผมก็มี
เจ้าสิเอาบ่อันไอ้หมอนมุ้งอะ นอนเฝ้าอยู่นี่ก็ได้ ลูกสิหามาให้
เอา
เออ เดี๋ยวสิต่อไฟมาให้
ไฟหูเดลงไปเรียกหลอดเช็ดไฟยืนไปจักหลอด
เออ กะว่าสิยืน สิหาไฟสปอตไลท์มายืนลงจักหลอดอยู่ลงสา ครับผม
พอได้แม่งหลายเรื่องหรอก
เออ เอาให้ลงสาแล้ว เทิงอาหารปลา เทิงอาหารเป็ด อาหารไก่แล้ว มันบินตกแถวนี้
เผลอๆ อาหารคนก็มีอีก แมงมาอีก แมงดาก็พัดโผมาอีก คนกินได้ก็เอาตัว
ตอนแรกว่าจะเอาไฟแมงดาก็คิดว่ามันสิแพงโพด สปอตไลท์เฮาธรรมดานี่ล่ะใส่เลย เออ เนาะยาย จ้าทำไม
จ้า
เออ